มีหลายคนเลยนะครับที่ปรึกษาเข้ามานะครับเขาทำงานพาร์ทไทม์เงินเดือนยังไม่เยอะเท่าไหร่ หรือหลายๆคนนะครับที่เป็นอาชีพอิสระ แต่ก็อยากมีเงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อเอาไว้ต่อยอดทำอาชีพเสริม เชื่อลึกๆครับ หลายๆคนก็อยากทำอย่างนี้ อยากจะหาอาชีพเสริมไว้ แต่มันก็ต้องใช้เงินทุน และสินเชื่อในวันนี้ครับที่จะตอบโจทย์นะครับพนักงานพาร์ทไทม์ที่รายได้ไม่เยอะ หรือว่าพวกอาชีพอิสระ หรือพนักงานประจำต่างๆ ก็ได้ สมัครได้ด้วยตัวคุณเอง ผ่านแอปกู้เงินโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาผ่านไลน์ส่งเอกสารผ่านไลน์อะไร ไม่ต้องอย่างนั้นครับ และที่สำคัญนะครับสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปิดการรับสมัครนะครับ สิ้นปีนี้หรือ 31 ธันวาคม 68 นี้แล้วครับ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับที่เขาอนุมัติเนี่ยจะอนุมัติสูงสุด 20,000 บาทครับก็ถือว่าไม่น้อยไม่เยอะนะครับ แล้วดอกเบี้ยเขาก็เป็นดอกเบี้ยแบบถูกกฎหมาย ถ้าคิดเฉลี่ยแล้วก็ประมาณหมื่นละ 60 บาทต่อเดือนครับ สินเชื่อตัวนี้เขามีมาเพื่อให้เติมทุนตามฝันของหลายๆ คนได้ครับ แต่ทั้งนี้นะคุณจะต้องไม่เคยกู้กับสถาบันการเงินในระบบนะครับ มาอย่างน้อย 2 ปีนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าสมัครยี่ห้อต่างๆ แต่มันไม่ผ่านนะครับ ถ้าใน 2 ปีนี้คุณสมัครยี่ห้อต่างๆ แล้วมันไม่ผ่านเลยสักยี่ห้อหนึ่งอ่ะก็ถือว่ายังมีสิทธิ์อยู่ในเกณฑ์ของเขาอยู่ อัตราดอกเบี้ยเขาไม่ได้เป็นแบบลดต้นลดดอกนะ อัตราดอกเบี้ยเป็นเขาเรียกว่า flat rate ก็คือดอกเบี้ยที่ fix ไว้แล้วนะครับ แต่ดอกเบี้ยไม่แพงตก 0.6% ต่อเดือนเท่านั้นเองครับ แถมยังมีเงื่อนไขนะครับ 3 งวดแรกเนี่ยจะปลอดชำระเงินต้น หมายถึงว่าถ้าตามเงื่อนไขเขาเนี่ย3งวดแรกเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นด้วยครับ คือจะจ่ายแต่ดอกเบี้ยนะ แล้วงวดที่4ถึง12เนี่ยก็จะจ่ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย ระยะเวลาผ่อนชำระของเขานะครับ เขาให้เรากู้ยืมได้ 12 เดือนครับ ที่สำคัญนะ ไม่ต้องใช้หลักประกันครับ มาดูเพิ่มเติมกันในคลิปนี้กันดีกว่าครับว่าสินเชื่อวันนี้เขาคือใครของอะไรสมัครยังไง เงื่อนไขเราตรงตามเงื่อนไขเขาหรือเปล่า สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆ ให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจเราด้วยนะ แล้วสินเชื่อตัวนี้ที่เราหยิบยกขึ้นมานะครับ เพราะมี 2 ประเด็น 1 นะครับ ผู้ชมที่เป็นพาร์ทไทม์หรืออาชีพอิสระ สอบถามมากันเยอะช่วงนี้นะครับว่ามีสินเชื่ออะไรบ้างตัวนี้นะครับที่มีโอกาสตอบโจทย์คุณ 1 ตัวละ และอีกส่วนหนึ่งครับข้อมูลของสินเชื่อวันนี้ที่มาทำคลิปนี้ เพราะว่าเขาเปิดให้สมัครเนี่ยอีกไม่กี่เดือนจะหมดเขตละเพราะว่าสมัครได้ถึง 31 ธันวาคม 68 นี้เองนะครับผมซึ่งถ้าหมดเขตแล้วปีหน้าจะมีอย่างนี้อีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นเราเลยเอาข้อมูลสาระความรู้มาย้ำให้ผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เผื่อใครที่จะพลาดโอกาสนี้ไปครับ ชื่อสินเชื่อในวันนี้นะครับ ชื่อตัวนี้ครับ สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส on MyMo นะครับ ของธนาคารสีชมพูนี่เองครับ ธนาคารออมสิน ยังเปิดอยู่นะ แต่ใกล้จะหมดเขตแล้ว อย่างที่บอกย้ำอีกที สมัครได้ถึง 31 ธันวาคม 68 นี้ ส่วนปีหน้าธนาคารออมสินจะมีสินเชื่อดีๆ อย่างนี้ ที่สมัครผ่านแอป MyMo โดยตรงอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ แต่สำหรับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส on MyMo นะครับที่สมัครผ่านแอป MyMo ของธนาคารออมสินเขาเนี่ยคุณสมบัติเป็นอย่างนี้นะหนึ่งนะครับคุณจะต้องไม่เคยมีประวัติเครดิตทางการเงิน หรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงิน มาแล้วอย่างน้อย 2 ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้ข้อนี้ก็หมายถึงว่าใครที่ไม่เคยกู้ในระบบผ่านเลยนะครับ หรือว่าเคยกู้แล้วมีสินเชื่อแล้วปิดไปแล้ว ใน 2 ปีนี้ฉันไม่ได้เคยสมัครสินเชื่อตัวใหม่เลย ก็เข้าเกณฑ์ข้อนี้ครับ ถัดมานะครับ อาชีพที่คุณจะเป็นเนี่ย คุณจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ได้ ผู้ค้าขายรายย่อย ไม่จดทะเบียนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพอิสระ พวกไรเดอร์ต่างๆ อย่างนี้ก็ได้ หรือจะค้าขายออนไลน์ก็เข้าเกณฑ์อยู่นะ หรือจะเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำมีเงินเดือนปกติก็ได้ครับ หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าผู้รับจ้างที่ให้บริการต่างๆแหละแต่คุณต้องมีรายได้นะครับ และถัดมาครับที่สำคัญเลย คุณจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับ มีถิ่นที่อยู่ที่พักที่แน่นอนที่ระบุได้ติดต่อได้ แล้วในเรื่องของอายุนะหลายคนถามมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ เรียนอยู่อายุ 21 ปีสมัครตัวไหนได้บ้าง ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จนถึงไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และสุดท้ายข้อนี้ที่หลายๆคนก็ไม่น่าติดนะครับ จะต้องไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหารหรือกรรมการที่เกี่ยวข้องกับธนาคารออมสินเขา วัตถุประสงค์ให้กู้ของตัวนี้เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเพื่ออยากจะดึงคนเนี่ยจากนอกระบบเนี่ยเข้าระบบให้มากขึ้นครับ ซึ่งจำนวนเงินให้กู้ตั้งแต่มีสินเชื่อตัวนี้มาเปิดรับสมัครมานะครับ หลายคนก็แชร์ประสบการณ์มา ไม่ผ่านก็มี ผ่านก็มีผ่านเนี่ยก็จะได้10,000กับ 20,000นะครับ มันจะเป็นหลัก10,000กับ 20,000นะครับ สูงสุด 20,000 บาทอย่างที่บอกไป ส่วนลักษณะการชำระคืนมันเป็นอย่างนี้ชำระค่างวดเป็นรายเดือนนะครับ โดยแต่ละงวดก็จะเป็นเงินต้นบวกดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ ซึ่งจำนวนงวดของเขาอยู่ที่ 12 เดือนนะครับ หรือ 1 ปีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป 3 งวดแรกจะปลอดเงินต้นนะครับ จ่ายแต่ดอกเบี้ย แล้วงวดที่4ถึง12 ก็จ่ายปกติก็คือเงินต้นบวกดอกเบี้ยไปครับ มีกรณีนี้เหมือนกัน ใครที่ได้รับการอนุมัติมาแล้วนะชำระไปแล้วแล้วเอ้ย ฉันอยากจะโปะปิดไปเลยนะ โปะปิดไปเลย ตรงนี้ในแอปมันทำไม่ได้นะ คุณต้องไปติดต่อโดยตรงกับธนาคารออมสิน สาขาที่ให้บริการได้ครับ มาดูเรื่องดอกเบี้ยกันอีกทีอะสินเชื่อตัวนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันว่า flat rate ก็คิดอยู่ที่ 0.6% ต่อเดือน หรือเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอยู่ที่ 12.96% ต่อปี และนี่ครับเป็นตารางที่คุณจะเห็นได้ว่านี่แหละจ่ายค่างวดลักษณะนี้ครับสำหรับคนที่ได้อนุมัติ 10,000 บาทกับ 15,000 บาท แล้วก็ 20,000 บาทครับจะจ่ายลักษณะนี้เห็นไหมว่า 3 เดือนแรกเนี่ยจะจ่ายแต่ดอกเบี้ยนะครับส่วนเดือนที่4ถึง12เนี่ยก็จะจ่ายเงินต้นบวกดอกเบี้ยครับและสุดท้ายสมัครยังไงอันนี้จำเป็นนะครับคุณจะต้องมีบัญชีธนาคารออมสินก่อนซึ่งพอมีบัญชีธนาคารออมสินแล้วคุณก็ต้องมีแอป MyMo ก็คือแอปของธนาคารออมสินบนมือถือคุณเองนี่แหละครับพอคุณมี2อย่างนี้แล้วนะคุณดูเงื่อนไขว่าเอ้ยคุณน่าจะเข้าเงื่อนไขของเขาอยู่นะครับวิธีสมัครคุณต้องลงทะเบียนก่อนเนี่ยพอคุณเข้าระบบแล้วคุณจะเห็นป้ายแถบแบนเนอร์นะครับว่าลงทะเบียนจองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับคุณก็กดจองสิทธิ์ไปนี่ครับจองสิทธิ์นะครับเขาถามอะไรคุณก็ตอบไปนะครับต้องการวงเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับกรอกข้อมูลไปแต่นี่เป็นขั้นตอนแค่จองสิทธิ์สมัครสินเชื่อนะพอคุณกดเสร็จนะครับมันก็จะมีวันเด้งขึ้นมานะครับว่าให้คุณเข้ามาสมัครในแอป MyMo นี่อีกทีวันไหนนะครับคุณก็สมัครให้เสร็จครับเสร็จแล้วครับบางคนก็1วัน2วัน3วันทำการก็ทราบผลแล้วนะครับและนี่ครับก็เป็นสาระสินเชื่ออีกหนึ่งตัวที่น่าจะตอบโจทย์ผู้นักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์อยู่แต่อายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าพวกอาชีพอิสระต่างๆหรือเรียกว่าได้ว่าทุกอาชีพแต่ว่าต้องเข้าเงื่อนไขอย่างที่เราเล่าไปข้างต้นนี้ครับใครที่ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับอยากให้ต่อยอดก้อนนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแล้วก็รักษาเครดิตกันด้วยวางแผนทางการเงินให้ดีๆการเงินจะได้ไม่สะดุดครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์เช่นเคยนะครับใครมีอะไรก็ทัก inbox เพจเรามาได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ